สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ พบกับสาวใต้ฟินแลนด์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปซื้อรถจักรยาน <laughs> ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะจะไปซื้อรถจักรยานกันนะคะ ที่พริสมาพอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็คนฟินแลนด์ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้จักรยานกันนะคะ เวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยากได้จักรยานสักคันหนึ่งนะคะ เพราะพวกเรานะคะไม่มีจักรยาน แต่พวกเราไปดูจักรยานที่พริสมาแล้วก็เวตุริมาหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจว่า ตัวที่เราจะเอานะคะเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ อยู่ที่พริสมานะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปซื้อแล้วก็เดี๋ยวตอนขากลับนะคะ เราจะต้องปั่นจักรยานกลับบ้านค่ะ ตอนนี้ชุดคือพร้อมแล้วค่ะ <laughs> คือเอาชุดออกกำลังกายมาเลยนะคะ เพื่อว่าเดี๋ยวตอนขากลับเราจะต้องปั่นกลับบ้านนะคะ เพราะว่าจักรยานตัวที่เราเอามันก็คันใหญ่อยู่นะคะ โอเค ไปค่ะ ไปพริสมาด้วยกัน เราจะซื้อจักรยานตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นจักรยานไฟฟ้า นี่คนลองมาละ
Moi, tarvitsette apua?
Joo, ajateltiin tämmöstä ostella. Mietittiin vaan, että se tuo on vähän erilainen tää täällä näin verrattuna noihin muihin.
Siis tämä.
Joo, se ratas on sillä lailla erilainen.
Niin,
Mietin vaan.
Sitten sinä käytä näitä.
Joo. Miten muuten nyt nämä valot lähtee
Valot lähtee aika erikoisella tavalla. Eli tämä plussa noin 3 sekuntia.
Tässä pois.
ซื้อจักรยานน้องบอกว่าจะซื้อให้เมีย นี่เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่าซื้อให้เมียหรือว่าซื้อเพื่อสนองนีดตัวเอง <laughs>
No
โอเค see you at the home. Menne. ทุกคนตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ขับจากพริสมากลับมาถึงบ้านนะคะ ก็ ระยะทางประมาณ how many kilometers from the Prisma here?
Maybe 4 or 5.
ประมาณ 4-5 กิโลนะคะจักรยานไฟฟ้านะคะ มันดีมากเลย มันแบบช่วยตอนที่เราปั่นนะคะ เหมือนแบบมีคนแบบดันขึ้นตลอดอะ ที่ฟินแลนด์นะคะ จะมีลักษณะภูมิประเทศแบบเป็นเขาเป็นเนินอะไรเงี้ยเยอะ คือการที่มีรถจักรยานไฟฟ้า <laughs> คือดีมาก คือมันช่วยแบบช่วยมันช่วยให้แบบชีวิตแบบง่ายขึ้นอ่ะ มันไม่ปวดน่องนะ ปกติถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้ใช้จักรยานที่เป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะ เวลาที่แบบขึ้นเขาอะไรเงี้ยค่ะ มันจะปวดน่องมาก บางทีอาจจะต้องแบบจูงเดินนะ มันปั่นขึ้นไม่ไหวนะคะ นี่คือแบบง่ายมาก คือแบบมันไปแบบฟืดฟืดเหมือนตอนที่จังหวะที่เรา เปลี่ยนเกียร์เนาะ แล้วก็เราใช้ ระบบไฟฟ้ามันด้วยนะคะ มันก็เหมือนความรู้สึกเหมือนมันดันอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> เหมือนมีคนดันอยู่ตลอดเวลาดันท้ายอะมันก็เลยทำให้แบบง่ายขึ้น อุปกรณ์ที่เราต้องซื้อเพิ่มนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เป็น ที่ล็อกรถนะคะ แต่ว่าในจักรยานนี้ที่ล็อกรถอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไว้เวลาที่เราแบบไปจอดข้างนอกนะคะ เราอาจจะต้องเอาไปเกี่ยวข้องกับ ที่จอดรถจักรยานนะ ไม่ให้จักรยานมันเคลื่อนไปได้ กันขโมยนะ <laughs> นี่ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ซื้อเพิ่ม อันนี้คือที่สูบลมนะ ใช้แบบสูบ เนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบนี้ สูบตั้งเข้าไปนะ แล้วก็ใช้อันนี้ ใช้ดันนะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะคะ ว่าที่สูบลมมันมีแบบเป็นมือแบบนี้ด้วย ตอนอยู่ที่ไทยไม่เคยเจอนะไม่เคยเห็นนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ แต่ว่าที่แน่ๆคือเราไม่เคยเห็นนะ อันนี้ดีมาก เอาไว้เวลาฉุกเฉินนะ เวลาที่แบบ จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ย แล้วก็อุปกรณ์ที่ในรถนะคะ ที่เขามีมาให้ อันนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่นะคะ ที่อยู่ท้ายรถนะคะ เอาขึ้นมาแล้วก็เอามาเสียบชาร์จบนบ้านได้นะ อันนี้คือดีมาก คือถ้าใครแบบลังเลที่จะซื้อจักรยานไฟฟ้านะ คือแนะนำเลยนะ เพราะว่ามันดีจริงๆ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ล็อกมันนะ Cannot take off.
Oh.
You can take off when you close.
Are you sure?
Yes.
That can be like a...
No.
Okay.
ตรงนี้ก็ จะต้องมีอันนี้นะคะ ล็อกอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย